กลางใจเมืองเชียงใหม่ มีโรงแรมหนึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายเก่า ที่ผู้คนสัญจรผ่านโดยไม่เหลียวมอง ป้ายชื่อโรงแรมเป็นเหล็กขึ้นสนิม ตัวอักษรสีทองซีดจนแทบมองไม่ออก ในยามค่ำแสงไฟจากโคมหน้าทางเข้ากระพริบช้าๆ เหมือนกำลังหายใจของอาคารที่มีชีวิต ภายในล็อบบี้ อากาศเย็นชื้นเหมือนอาบน้ำฝน กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นน้ำยาถูพื้นราคาถูก เมื่อเดินผ่านพื้นไม้จะได้ยินเสียงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า บางแผ่นยุบตัวลงเล็กน้อย เหมือนมีช่องว่างลึกอยู่ข้างใต้ บนผนังด้านหนึ่งมีภาพขาวดำเก่าๆ ถูกใส่กรอบทองมน ภาพถ่ายพนักงานโรงแรมในยุคเปิดใหม่ ทุกใบหน้ายิ้ม แต่แววตากลับว่างเปล่า เหมือนถูกบังคับให้มองกล้อง ฝุ่นบางๆ เคลือบอยู่บนกรอบรูป เหมือนถูกปล่อยทิ้งไว้นานหลายปี นาฬิกาแขวนเก่าบนเสาไม้กลางห้อง เดินอย่างช้าๆ เสียงของมันดังสะท้อนในโถงเงียบงัน ราวกับหัวใจของโรงแรม ไม่มีแขก ไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆ ก่อเสียงสั่นครืดทุกครั้งที่ใบพัดสะกิดฝุ่น แสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ด้านบนกระพริบถี่ ในจังหวะที่ไฟดับชั่วครู่ จะเหมือนเห็นเงาใครบางคนเดินผ่านปลายโถงไปอย่างเงียบเชียบ โรงแรมแห่งนี้เปิดมานานกว่า 30 ปี ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่เวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มพูดถึงเหตุแปลกๆที่เกิดขึ้นในห้องบางห้อง เสียงกรีดร้องยามค่ำ กลิ่นน้ำหอมที่ลอยมาจากชั้นบน ทั้งที่ไม่มีแขกเข้าพัก ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังทำงานอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องที่อยู่บนชั้น3โดยเฉพาะห้องหนึ่งที่พนักงานเรียกมันว่า ห้องตอง 1 เสียงเงียบตกลงปกคลุมทั้งอาคาร เหมือนโรงแรมทั้งหลังหยุดหายใจ ก่อนที่เสียงกระดิ่งเล็กๆ จากที่ไกลสุดของโถงทางเดิน จะดังขึ้นเพียงหนึ่งครั้ง กริ่ง ห้องต้องห้าม ชั้น3ของโรงแรมเป็นชั้นที่เงียบที่สุดในตึก ผืนไม้เก่าปกคลุมด้วยฝุ่นหนาเหมือนพรมสีเทา ผ้าม่านทุกผืนปิดแน่นราวกับปกปิดบางสิ่งไว้ข้างใน อากาศบนชั้นนี้มีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นที่ไม่ถึงกับเหม็น แต่ทำให้รู้สึกแน่นหน้าอก เหมือนมีใครจับหัวใจไว้แน่น ระหว่างห้องพักที่เรียงกันไปสุดทางเดิน มีประตูบานหนึ่งที่โดดเด่นกว่าทุกบาน เลขบนป้ายทองเหลืองซีบจนแทบมองไม่เห็น แต่ถ้าเพ่งดีๆ จะเห็นตัวอักษรเล็กๆ เขียนว่า ตอง 1 ประตูบานนั้นต่างจากห้องอื่น ไม่ใช่เพราะมันเก่ากว่า แต่เพราะมันเหมือนมีสายตามองกลับมา ทุกครั้งที่มีใครเดินผ่าน ใต้รอยแตกของบานไม้มีช่องว่างเล็กๆ เหมือนลมหายใจหลอดออกมา เย็นแผ่ว ราวกับอากาศในห้องนั้นมีชีวิต ไม่มีใครกล้าแตะลูกบิด บางคนบอกว่าเพียงแค่มองนานเกินไป จะรู้สึกเหมือนเห็นเงาของใครบางคนสะท้อนกลับจากด้านใน ภายในห้องไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าสภาพเป็นอย่างไร เพราะประตูนั้นปิดสนิทมาตลอดหลายเดือน แต่ทุกเช้าแม่บ้านมักพบคราบน้ำบางๆ ซึมออกมาจากใต้ประตู คล้ายหยดน้ำฝน แต่ไม่มีกลิ่นของฝน มันมีกลิ่นคล้ายเหล็ก กลิ่นที่คุ้นเคยแบบที่ใครหลายคนไม่อยากจำ ตลอดแนวทางเดิน ผนังมีรอยร้าวที่ค่อยๆขยายตัว เหมือนอาคารกำลังพยายามปล่อยบางอย่างออกมา และเมื่อแสงอาทิตย์สาดเข้ามาถึงประตูห้องตอง 1 เงาของมันกลับทอดยาวไปผิดทิศ เหมือนมันไม่ได้อยู่ใต้แสงเดียวกับห้องอื่น ไม่มีใครรู้ว่าในห้องนั้นมีอะไร แต่ทุกคนรู้ดีว่า สิ่งที่อยู่ข้างในยังไม่จากไปไหนเลย เย็นวันหนึ่ง เมฆฝนปกคลุมทั่วเมืองจนแทบไม่เหลือแสง อากาศอึมครึมจนคนในโรงแรมต้องเปิดไฟตั้งแต่หัวค่ำ เคาน์เตอร์ต้อนรับว่างเปล่า มีเพียงสมุดลงทะเบียนที่เปิดทิ้งไว้หน้าหนึ่ง หมึกสีดำซึมบนกระดาษเหมือนเลือดที่แห้งไปครึ่งทาง ประตูโรงแรมเปิดออกอย่างช้าๆ หญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามา ผมยาวเปียกแนบหลัง เสื้อผ้าที่สวมเหมือนเดินทางมาไกล ไม่มีใครรู้ว่าเธอมาจากที่ไหน หรือมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะไม่มีเสียงรถ ไม่มีใครเห็นเธอจากหน้าต่างเลย เธอเดินตรงยังเคาน์เตอร์ นิ้วมือที่ซีดขาวลากไปบนสมุดลงทะเบียน ทิ้งรอยน้ำฝนเป็นทางยาว ในช่องชื่อผู้เข้าพักมีเพียงตัวอักษรบรรจงเขียนไว้แถวล่างสุด ชื่อของเธอสั้นและอ่านยากเหมือนถูกเขียนด้วยมือที่สั่น ตรงช่องหมายเลขห้องไม่มีใครกรอกให้ แต่เมื่อพนักงานกลับมาดูตอนเช้า เลขที่ปรากฏขึ้นกลับเป็นตอง 1 ตั้งแต่วินาทีนั้น ห้องที่เงียบงันมานานหลายเดือน กลับมีแสงไฟลอดออกมาจากช่องประตู แสงสว่างสีเหลืองซีดไม่อบอุ่นเหมือนหลอดอื่น มันกระพริบเป็นจังหวะช้าๆ เหมือนลมหายใจ เหมือนมีใครอยู่ในนั้นจริงๆ คืนนั้นไม่มีใครเห็นหญิงสาวคนนั้นอีกเลย แต่รอยเปียกจากรองเท้าของเธอยังคงเป็นทางยาวไปจนถึงสุดทางเดินของชั้น3จบลงตรงหน้าประตูห้องที่ทุกคนรู้จักดี และหยุดพอดีกับขอบธรณีของห้องตอง 1 ตั้งแต่เช้าวันถัดมา โรงแรมเริ่มมีกลิ่นบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน กลิ่นนั้นไม่แรงจนฉุน แต่ก็ไม่หอมจนสบายใจ มันคล้ายกลิ่นดอกไม้ที่ร่วงโรยอยู่ในแจกันมาหลายวัน กลิ่นที่เคยสวยงามแต่เริ่มบูดเน่าในเงียบ แรกเริ่มมันลอยอยู่แค่แถวบันไดชั้น3แม่บ้านคิดว่าอาจเป็นกลิ่นน้ำหอมของแขก แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลิ่นนั้นกลับยิ่งชัดขึ้น เหมือนมีใครเปิดประตูห้องตอง 1ไว้แง้มตลอดเวลา ให้ลมหายใจของห้องค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วทั้งชั้น ผ้าปูที่ตากไว้หลังอาคารเริ่มมีกลิ่นติดมาด้วย แม้จะซักใหม่ กลิ่นนั้นก็ยังไม่จาง ราวกับมันไม่ได้มาจากอากาศ แต่มาจากตัวตึกเอง ในช่วงบ่าย อากาศอบอ้าวกว่าทุกวัน พนักงานหลายคนเริ่มเวียนหัวโดยไม่รู้สาเหตุ บางคนบอกว่ามีอาการแน่นหน้าอกเหมือนขาดอากาศหายใจ คนที่เข้าไปทำความสะอาดชั้น3เพียงไม่กี่นาที จะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่บนอก ตอนเย็นกลิ่นนั้นเปลี่ยนไปเล็กน้อย กลิ่นหอมเริ่มเข้มขึ้น แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเฉียบ เหมือนน้ำหอมที่ฉีดบนร่างกายที่ไม่มีชีพ เมื่อแดดสุดท้ายของวันสาดเข้ามาในโถง กลิ่นนั้นกลับลอยแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนมันไม่ต้องการให้ใครลืมการปรากฏของมัน กลางคืนเริ่มคลืบเข้ามา ทุกอย่างดูปกติ แต่ในความปกตินั้นมีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน และกลิ่นนั้นยังไม่จางไปไหนเลย ค่ำคืนนั้น โรงแรมกลับเงียบผิดปกติ แม้ผู้เข้าพักจะมีเพียงไม่กี่ห้อง แต่ความเงียบกลับแน่นข้น เหมือนอากาศทั้งชั้น3หยุดนิ่ง ไฟตามทางเดินกระพริบอย่างเชื่องช้า แสงสีเหลืองซีดส่องให้เห็นฝุ่นลอยวูบในอากาศ เหมือนเศษเถ้าของบางสิ่งที่ไหม้ไปนานแล้ว ประตูห้องตอง 1ปิดสนิท แต่ใครที่เดินผ่านมักรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่างเปล่า เหมือนภายในยังมีใครนั่งอยู่บนเตียง เฝ้ามองจากเงามืดหลังม่านที่ไม่เคยขยับ ในห้องนั้นเคยมีของประดับชิ้นหนึ่ง กระดิ่งเล็กปลายเตียงสำหรับเรียกแม่บ้าน มันถูกถอดออกไปนานแล้ว เพราะคนทำงานบอกว่ามันดังเองยามค่ำ ไม่มีใครอยากแตะต้อง ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แต่ในคืนนั้นบางอย่างกลับเกิดขึ้นอีกครั้ง แม่บ้านที่เดินผ่านทางเดินตอนหัวค่ำเล่าว่ารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ผ้าม่านแนบชิดกับกระจก แต่กลับพองตัวขึ้นเล็กน้อย เหมือนมีลมหายใจอยู่ข้างใน แสงจากโคมไฟในห้องสะท้อนออกมาจากรอยแยบของประตู เป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ คล้ายกับมีมือใครบางคนกำลังโยกบางสิ่งเบาๆอยู่ตรงปลายเตียง หลังจากคืนนั้นไม่มีใครกล้าขึ้นไปชั้น3อีก แต่คนที่พักอยู่ห้องข้างๆเล่าว่า ยามดึกดื่น เขามักสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างปลุกให้ลืมตา ไม่มีเสียง ไม่มีเงา มีเพียงความรู้สึกบางอย่างที่คล้ายจะได้ยินบางสิ่งอยู่ในใจ บางสิ่งที่ดังช้าๆ สม่ำเสมอ และไม่มีวันหยุด แสงไฟในห้องน้ำสลัวและกระพริบเป็นจังหวะ ผนังสีขาวเปรอะคราบเหลือง ดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปไปตามเงาของหลอดไฟ ด้านหน้ากระจกเงาเหนืออ่างล้างหน้า มีรอยแตกร้าวแผ่กระจาย คล้ายเส้นเลือดที่กำลังเต้นอยู่ในความมืด บนขอบอ่างมีคราบน้ำแห้งเป็นวงๆ เหมือนมีใครล้างหน้าอยู่ซ้ำๆ ทั้งที่ไม่มีใครพักอยู่ห้องนี้มานานหลายเดือน ความเย็นแผ่วผ่านต้นคอ คล้ายกับมีลมหายใจของบางสิ่งที่ยืนอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อมองผ่านกระจกกลับไม่พบเงาของตัวเอง มีเพียงภาพเงาอีกภาพหนึ่งที่ยืนนิ่งอยู่แทน มันไม่ขยับไม่ไหวติ่ง แต่กลับเหมือนรออะไรบางอย่างอยู่ในนั้น เงาเริ่มยกมือขึ้นอย่างช้าๆ ตามจังหวะที่คนในห้องได้ไม่ขยับ แล้วนิ้วเรียวยาวค่อยๆเคาะกระจกหนึ่งครั้ง เสียงสะท้อนเบาๆดังขึ้น แล้วไฟก็ดับลง พร้อมกลิ่นสนิมจากน้ำที่เริ่มหยดจากก๊อกทีละหยาด ทีละหยาด กลางดึก ห้องตอง 1เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวตึกเอง เสียงเครื่องปรับอากาศเก่าๆ สั่นเบาๆ ตามแรงลมที่พัดผ่านหน้าต่างซึ่งปิดแน่น ม่านสีซีดแกว่งไปมาช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลมจากไหนเลย บนเตียง ผ้าปูยับย่นราวกับมีใครเพิ่งลุกขึ้นไปไม่นาน รอยบุ๋มบนหมอนยังคงอยู่เหมือนศีรษะใครบางคนเพิ่งวางไว้ ความเย็นจากผืนผ้าซึมเข้าผิวจนรู้สึกถึงกลิ่นเก่าของเหงื่อและน้ำตา ปลายเตียงกลับมีรอยเท้าเปียกสองรอย เหมือนเพิ่งเดินมาจากที่ชื้นหรือจากด้านนอกที่ไม่ควรมีใครอยู่ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจ ผ้าห่มที่วางเรียบกลับค่อยๆยุบลงตรงกลาง เหมือนมีร่างบางร่างกำลังเอนตัวลงอย่างแผ่วเบา การยุบตัวนั้นขยับขึ้นลงอย่างสม่ำเสมอ เหมือนจังหวะหายใจของใครบางคนที่ไม่มีอยู่จริง แสงไฟจากทางเดินลอดเข้ามาใต้ประตู ทาบลงบนพื้นเป็นเส้นแคบๆ รอยเงาบางอย่างเดินผ่านมันไปอย่างเงียบงัน แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ความมืดอีกครั้ง รุ่งสางก่อนฟ้าจะสว่าง ห้องตอง 1ถูกปกคลุมด้วยแสงเทาหม่นที่ลอดผ่านช่องหน้าต่าง ราวกับหมอกบางๆลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นชื้นของผ้าม่านผสมกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนจางที่ไม่ควรมีอยู่ในห้องร้าง โต๊ะไม้ข้างเตียงมีแก้วน้ำวางอยู่หนึ่งใบ ครึ่งแก้วเต็มไปด้วยน้ำที่นิ่งสนิท ไม่มีใครแตะต้อง แต่บนขอบแก้วกลับมีรอยลิปสติกสีซีดรอยหนึ่ง ตรงที่นั่งริมหน้าต่าง มีรอยฝุ่นเว้าเป็นวง เหมือนมีใครเพิ่งนั่งอยู่นานจนฝุ่นไม่กล้าทับซ้อน อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างไม่มีเหตุผล ลมหายใจเริ่มกลายเป็นไอขาวบาง ความเย็นเหมือนมีชีวิต มันแผ่ซ่านไปทั่วห้อง แล้วจู่ๆกลิ่นนั้นก็เข้มขึ้น กลิ่นของน้ำหอมเก่าที่ชัดเจน เหมือนมีใครเดินผ่านหลังไหล่ไปช้าๆ ในกระจกตรงผนัง ฝ้าขาวที่เคยจับตัว กลับปรากฏรอยนิ้วลากทีละเส้น เป็นรูปมือแนบจากด้านในของกระจกเอง แล้วตัวอักษรบางอย่างเริ่มค่อยๆ ปรากฏขึ้นท่ามกลางฝ้าขาวนั้น ชื่อของใครบางคนที่เคยหายไปจากห้องนี้นานมาแล้ว ค่ำคืนนั้นกลับมาอีกครั้ง เหมือนเวลาในห้องตอง 1ไม่เคยเดินต่อไปจากจุดเดิม แสงไฟจากโคมเพดานสั่นระยิบระยับ ราวกับมีใครหายใจอยู่ข้างในหลอด ผ้าม่านปิดสนิท แต่ลมเย็นกลับพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง กลิ่นน้ำหอมเก่าปะปนกับกลิ่นสนิมของเหล็กและฝุ่นชื้นจากพรมใต้เตียง นาฬิกาบนผนังชี้เวลาเดิมซ้ำๆ 2 ทุ่ม 47 เข็มไม่ขยับ แต่เสียงติ๊กเบาๆ ยังดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ราวกับหัวใจที่เต้นอยู่ในที่มืด มุมห้องมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนร่างของใครที่ยืนอยู่ตรงนั้นมานานมากแล้ว บนเตียง ผ้าห่มค่อยๆ เลื่อนเปิดออกเอง เผยให้เห็นรอยบุ๋มสองรอยข้างกัน ราวกับมีใครสองคนเคยนอนอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้กลับเหลือเพียงความว่างเปล่าที่อบอวลด้วยความเย็นและกลิ่นเก่าของความเศร้า แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น เบาและแผ่ว เหมือนเสียงของใครที่กำลังขอ อย่าให้ถึงเช้า ผ้าม่านเริ่มขยับแรงขึ้น ทั้งที่หน้าต่างยังปิดแน่น แสงจากหลอดไฟกระพริบถี่จนกลายเป็นแสงวูบวาบ ก่อนทุกอย่างดับสนิท ทิ้งไว้เพียงความมืดที่หนาแน่น จนรู้สึกได้ถึงการจ้องมองจากทุกมุมของห้อง คืนนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครได้ออกจากห้องตอง 1อีกเลย รุ่งเช้าของวันใหม่มาถึง แต่ในทางเดินยาวของโรงแรมกลับไม่มีแสงแดดลอดเข้ามาแม้แต่นิดเดียว ประตูห้องตอง 1ยังคงปิดแน่นเหมือนทุกวัน หมายเลขสีทองซีดจางจากกาลเวลา บนลูกบิดมีฝุ่นจับ แต่กลับมีรอยนิ้วมือใหม่ทับอยู่ตรงกลางอย่างชัดเจน แม่บ้านเดินผ่านไปช้าๆ ก้มมองประตูห้องนั้นด้วยสีหน้าที่หลีกเลี่ยง เธอไม่ได้ยินเสียงอะไร แต่กลับรู้สึกเหมือนภายในห้องนั้นยังมีใครอยู่ เหมือนเมื่อคืนยังไม่ผ่านไปจริงๆ ข้างในห้องยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เตียงยับย่น ผ้าม่านปิดแน่น แก้วน้ำที่มีรอยลิปสติกวางอยู่ข้างเตียง นาฬิกายังคงหยุดที่เวลา 2 นาฬิกา 47 นาที ไม่มีใครแตะต้อง แต่กลิ่นน้ำหอมเก่ากลับยังอวลอยู่ทั่วห้อง ราวกับเจ้าของกลิ่นนั้นเพิ่งเดินผ่านหลังไหล่ไปเมื่อครู่ ในกระจกเงา เหนือโต๊ะเครื่องแป้ง มีฝ้าขาวเกาะเต็มผิว เหมือนห้องที่ไม่เคยเปิดหน้าต่าง แต่ตรงกลางกลับสะอาด ราวกับมีมือใครบางคนเช็ดไว้ ท่ามกลางความเงียบสงัด ภาพสะท้อนในนั้นแสดงให้เห็นเตียงที่ว่างเปล่า แต่กลับมีร่างหนึ่งนั่งอยู่ปลายเตียง มองตรงมาที่กระจกอย่างนิ่งสงบ ไม่มีใครเห็นมันอีก ไม่มีใครกล้าเปิดห้องนั้นอีก และห้องตอง 1 ก็ยังคงรอ รอใครสักคนที่จะมาพักต่อจากคนสุดท้ายที่ยังไม่เคยเช็กเอาท์